เย่เย่เย่ในที่สุดก็ถึงวันสงกรานต์แล้วอ่ะ
เป็นไงดูท่าเต้นฉันดิเท่เปล่า
โอ้ ยสุดยอดไปเลยปุ๊กปิ๊ก
โอ้โหพี่เอกกับโป้ก็เต้นเท่เหมือนกันนะเนี่ย
วันสงกรานต์ทั้งทีอย่างนี้เราจะต้องเล่นน้ำกันให้ชุ่มปอดเลยย่า
อุตส่าห์ไปลากถังน้ำกระป๋องเติมน้ำไว้ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะพี่ฝนเอาโอ่งน้ำสีชมพูมาให้เล่นด้วยนะขอบอก
แล้วพี่ฝนย้ายสายยางทั้งบ้านออกมาไว้หน้าบ้านทำไมเนี่ย
เอาก็มาเล่นน้ำหน้าบ้านไงเดี๋ยวเพื่อนเขาก็มาเล่นกับเราด้วยอ่ะ
เออก็ดีเหมือนกันนะเตรียมน้ำไว้ขนาดนี้แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเขาจะไปอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่างั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราลองทดสอบก่อนดีไหมอ่ะว่าสายยางอ่ะมันใช้ได้จริงหรือเปล่าอ่ะ
แรงขนาดนี้ใช้ไม่ได้ตรงไหน
<laughs> นี่ไงพี่ฝนอุตส่าห์ไปลากโอ่งน้ำมามีขันด้วยเห็นไหมเตรียมพร้อม
โอ้โหเย็นชื่นใจ
อุ้ยน้ำสีสวยด้วยนะน้ำสีลุ้งเลยเห็นไหม
แล้วใส่สีผสมอาหารลงไปในน้ำทำไม
เอาทำไมอ่ะก็เล่นน้ำสงกรานต์ทั้งทีไงเราก็จะได้แบบมีสีสันน่ะ
แล้วนี่จะเปื้อนตัวแล้วเปล่าเนี่ย
อ๋อแน่นอนไม่เหลือ
อ๋อไม่เหลือแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าล้างก็หายแล้ว
มาเร็วเข้านี่ใช้ได้จริงด้วยอ่ะ
แล้วเราจะไปตามเพื่อนกันเลยไหม
ก็ดีเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปตามเพื่อนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะร้านคาเฟ่แมวก่อนไหมอ่ะ
ร้านคาเฟ่แมวเหรอเออทำไมวันนี้เสียงเงียบจังเลยอ่ะ
ที่ร้านคาเฟ่แมวก็จะมีเพื่อนๆเขาเดินอยู่เต็มเลยใช่เปล่าอ่ะ
ใช่ปกติก็เดินไปเดินมากันตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมไปเลย
ฮะ
ลืมไปเลย
ลืมอะไรอ่ะ
นี่ไงเพื่อนข้างบ้านเรา
ไมกี้เหรอ
ใช่แล้วเขาไม่ได้ออกนอกบ้านมาตั้งนานแล้วไปชวนเขาหน่อยดีมะ
ปกติก็ไม่ออกไปไหนอ่ะถ้าไม่จำเป็นขนาดจำเป็นยังไม่ออกเลย
ไมกี้
ไมกี้
ฮะ อ้าว ไม่อยู่เหรอ
เหมือนเมื่อเช้าเดินสวนกับฉันบอกจะไปธุระ
ไปธุระเหรอ
ใช่แล้ว
โหน่าเสียดายจังเลยทำไมไปธุระวันสงกรานต์เขาหรือว่าเขาจะกลับต่างจังหวัดหรือเปล่า
ไมกี้เนี่ยนะ
แล้วเดี๋ยวก่อน เจ๊กับพี่ชายคนนี้ที่เป็นคู่รักกันเขาไปไหนอ่ะ
เอ้ยจริงด้วยแฮะปกติต้องนั่งกินอยู่ประจำโต๊ะเดิมมุมเดิม
ไปไหนก็ไม่รู้เอาอย่างนี้ดีกว่าวันหยุดทั้งทีไปชวนเจ๊กับหัวหน้าไปเล่นด้วยดีไหมอ่ะ
เขาจะไปเหรอปกติเฝ้าแต่ป้อมนะ
เฝ้าแต่ เหลือแต่ป้อม
เออจริงแฮะ
เฮ้ยหรือว่า
เหลือแต่ป้อมแล้วตอนนี้
เขาจะอยู่ข้างในหรือเปล่า
ข้างในเหรอ
เจ๊คะหัวหน้าคะ ไม่อยู่แห
ไม่อยู่ทั้งเจ๊ทั้งหัวหน้าเลยทำไงล่ะคราวเนี้ย
หรือว่าจะมีอุบัติเหตุเขาก็เลยไปที่โรงพยาบาลหรือเปล่าอ่ะ
งั้นไปดูโรงพยาบาลก็ได้พี่ฝน
โรงพยาบาลก็ต้องมีคุณหมออยู่ชวนคุณหมอไปด้วยดีไหมอ่ะ
อ้าวแล้วใครจะดูคนไข้อ่ะ
เอาก็เดี๋ยวก็จะมีเวรเปลี่ยนไง
หืมฮะเดี๋ยว
ฮะ
พยาบาลไม่อยู่
<laughs> นอกจากพยาบาลไม่อยู่คุณหมอก็ไม่อยู่ด้วย
นี่โรงพยาบาลร้างเลยไม่มีใครอยู่เลย
โอ้พยาบาลก็ไม่อยู่คุณหมอก็ไม่อยู่คุณปู่จะอยู่หรือเปล่าอ่ะ
คุณปู่ไหนอ่ะ
อ้าวก็คุณปู่จะได้ช่วยรักษาไง
ฮะ
ใช่ไหมอ่ะ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ที่เขาบอกว่า <laughs> ไปหาหมอไม่อยู่ไปหาปู่แทนอ่ะ
ไปหาปู่แล้วปู่จะรักษาให้เหรอ
แต่ว่าคุณปู่ก็ไม่อยู่นี่นาบ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่ จอร์จกับมานีไม่อยู่เหมือนกันแฮะ
อ้าวนั่นไงเจ๊คนสวยเขาเดินไปไหนแล้วอะ
อย่างนี้เจอเจ๊คนสวยชวนเขาดีกว่าเจ๊คะ
เจ๊ครับ เจ๊ครับเราไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านพวกผมกัน
ว่าไง เล่นน้ำสงกรานต์เหรออ๋อได้เลยจ้า
ไปจริงๆใช่เปล่า
ไปจริงไปจริงฉันชอบเล่นน้ำเพราะว่าฉันเป็นหนังเงือกเธอรู้หรือยังอะ
เรื่องนั้นเรารู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
<laughs> เขารู้กันตั้งนานแล้วเจ๊มาเร็วเข้า
ผมจะบอกว่าที่เนี่ยเราทำน้ำเป็นสีรุ้งด้วยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปชวนคนอื่นก่อนนะครับ
ทำน้ำเป็นสีลุงเหรอ
ใช่แล้วใส่สีผสมอาหารถ้าเป็นรุ้งเลยตอนนี้
โอ้ยดีจังเลยฉันอยากจะเล่นแย่แล้วแล้วนี่จะรีบไปไหนกันละจ๊ะ
เดี๋ยวไปชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนก่อนนะครับ
ใช่แล้วต้องไปชวนคนนี้ก่อนเลยเพราะอ๋อ
ผอ.ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนอ่ะ
วันสงกรานต์โรงเรียนปิดมั้ง
เออใช่โรงเรียนปิดแต่ว่าเขาจะต้องอยู่เวรนี่นา
ปกติก็เดินเวรอะนะบางทีก็วิ่งเวร
รถก็ยังอยู่หรือว่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยไปเข้าห้องน้ำแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ห้องพักครูไหมอ่ะ
ในห้องน้ำก็ไม่มีเมื่อกี้เข้าไปดูมา
เฮ้ย ไม่มีใครอยู่จริงด้วย
โอ้โหเหลือแต่ไม่รู้คนเดียว
ลองไปถาม หุ่นยนต์ไม่รู้ดีกว่า
หุ่นยนต์ไม่รู้เห็นผอ.ไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
ก็ไม่น่าถามนะพี่ฝนนะ
ไม่รู้ เขาไม่รู้ทุกอย่างเลย
ไม่มีบางอย่างที่เขารู้มั่งเลยเหรอ
<laughs> งั้นเราก็ไปหาที่ห้องเรียนมะเผื่อเพื่อนเราจะมาที่โรงเรียนน่ะ
เหรองั้นก็ไปชวนเพื่อนๆแต่คุณครูก็ยังไม่อยู่แล้วเพื่อนเราจะอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อก็อาจจะอยู่ก็ได้นะผอ.แล้วก็หัวหน้าของเราอ่ะชอบมาโรงเรียนนี่นา
ฉันว่าวันนี้คงไม่มากันหรอกร้อนขนาดนี้เขาเล่นสงกรานต์กันที่ไหนแล้วละมั้ง
เล่นสงกรานต์งั้นเหรอเฮ้ย ไม่อยู่จริงด้วย
แล้วที่ไหนเขาจะจัดสงกรานต์ละปุ๊กปิ๊กไม่เห็นมีใครประกาศว่าจะจัดเลยสงกรานต์เนี่ย
หรือว่าเขาจะอยู่อีกห้องนึงหรือเปล่าห้องข้างหลังห้องเราอ่ะ
ลองไปดูสิพี่ฝน
นี่ไงฝั่งเนี่ย มีใครอยู่ไหมอ่ะ โอ้ไม่มีใครอยู่เลยอะ
นี่เงียบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ทำไงอะอุตส่าห์จะมาชวนเพื่อนไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านสักหน่อยนึง
บูบูบู
หายไปไหนกันหมดแล้วอะ
อะไรนะเจ้าโบ บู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 
อะไรเหรอโบ
โบบอกว่าได้ยินเสียงเอะอะเอะอะเหมือนใครทำอะไรกันอยู่แถวแถวสี่แยกอ่ะ
ฮะแถวสี่แยกเหรอ
ใช่
ใครทำอะไรเอะอะหรือว่าเจ๊จะโดนรถชนอีกอะ
ไม่รู้หรือว่ามีเรื่องเนี่ยเพราะว่าคุณตำรวจสองคนก็ไม่อยู่
เออใช่ จะต้องมีเรื่องเกิดขึ้นแน่นอนเลยเฮ้ยเร็วเข้าเราจะต้องรีบไปช่วยเหลือ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว
อะไรเหรอ
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราจะเข้าไปช่วยเขายังไงอ่ะ
อ้าวก็ไปดูก่อนก็ได้นี่นา
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอึกกระทึกคึกโครมจริงๆด้วย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันเกิด อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> เหมือนของบ้านเราเลยนะเนี่ยเหมือนสุดๆเลยย่ะ
อืม
อย่างนี้ยกมาทั้งบ้านเลยอ่ะ
นี่มีทุกแยกเลย
มีทุกแยกเลย
โอ้ใหญ่กว่าของเราอีกอ่ะ
ใหญ่สุดเลยแสดงว่าดูของเราเป็นต้นแบบแน่นอนแหละ
เหรอคนที่จะทำแบบนี้ได้ก็จะต้องเป็น
ฉันเองละจ้า
นั่นไงว่าแล้ว
โอ้นี่หัวหน้ามาจัดสถานที่งั้นเหรอ โอ้ยสุดยอดไปเลยยองฮีกับมามิจังก็มา ฉันก็มาด้วยนะฉันเดินข้ามถนนอยู่ดีๆเพื่อนเข้ามาจัดสถานที่นะวันสงกรานต์สวยๆอ่ะ
โอ้โหผอนี่ชอบชอบผอนี่ชอบชอบกับข้าวครับกับข้าวกับข้าวกับข้าวเพลงอะไรเนี่ย
โอ้เต้นกันน่ารักจังเลยนี่ไงคุณหมอก็มา
คุณพยาบาลครับรับน้ำสักหน่อยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คุณสมศรีครับเย็นดีไหมเอ่ย
เย็นมากเลยล่ะค่ะ
นี่มากันทั้งเมืองเลย
<laughs> เฮ้ยสุดยอดไปเลยนี่ไง รองผอ.ก็มาจริงด้วยย่ะ
<laughs> ทำไมพวกเธอเพิ่งมาล่ะคะ
ก็ไปตามพวกเธอที่โรงเรียนไง
โถเขามานี่กันหมดเมืองตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ว่าสุดยอดไปเลยนี่พวกเธอมากันเร็วมากเลยแล้วหัวหน้ารัตนาก็จัดสถานที่เก่งชะมัดเลยนะเนี่ย
เขาไล่แรงบันดาลใจมาจากบ้านเธอไง
จริงเหรอ
ใช่ที่เอาไปล้างรถอ่ะ
อ๋อโอ้ดีจังเลยนะ
อือหือสุดยอดไปเลยนะเนี่ยสี่มุมเลยอ่ะ
ใช่แล้วฉันจัดเนี่ยงบประมาณไม่อั้นเลยนะเธอนะฉันให้ฟรีด้วยนะเต้นกันยันเที่ยงคืนได้เลยละเธอ
นี่นะถ้าไม่ได้คุณรัตนาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วล่ะนี่ฉันปิดถนนเลยนะเธอ
โอ้โห ว่าแต่ว่าวันนี้รถไม่วิ่งแฮะคุณลุงไม่รู้กับเจ๊ขายประกันเขาไม่มาขับรถกันหรอ
วันนี้ดูท่าทางเขาจะไม่วิ่งรถหนึ่งวันละมั้ง
หรอเอานั่นไงนั่นไง
ใครอ่ะ
คู่รักเขาเต้นกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อนั่นไงจริงด้วยโอ้วันนี้มันมากเลยนะฉันหยุดเดินข้ามถนน1 วันก็แล้วกันนะ
เดินก็ได้หกล้มกันพอดีครับน้ำเปียกขนาดนี้
เดี๋ยวฉันจะมาเต้นตรงถนนก็แล้วกัน
ฮึบชืบเท่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ฮึบฮึบฮึบ
เท่มากเลยค่ะมาเต้นวันสงกรานต์ตรงนี้นี่เองปลอดภัยด้วยวันนี้ไม่มีรถวิ่ง1 วัน
โอ้โหพี่เขาป๊อปปิ้งไม่มีกระดูกเลยดูท่าเต้นดิ
สุดยอดไปเลยอะผอ.ก็ใช่ย่อยนะเนี่ยเต้นกันมันมากเลยอะ
ใช่แล้วใช่แล้วฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเพลงอะไรกับข้าวนะกับข้าวเลยเนี่ย
<laughs> กับข้าวนะกับข้าวงั้นเหรอ
อ้าวเจ๊เต้นกับเขาด้วยแล้ว
อ๋อเจ๊คงทนไม่ไหวเลยอยากเต้นมั่งอะ
เพลงอะไร
กับข้าวนะกับข้าวอะเหรอ
อ้าวไมกี้
อ๋อไมกี้ก็มาตรงนี้นี่นา
โอ้ไมกี้นายมาอยู่นี่นี่เองคุณหม
ใช่แล้ว
อกับพยาบาลกันอยู่นี่
ฉันก็อยากมาเต้นเหมือนกันนี่นา
แม้แต่คนไข้ก็หายจากโรงพยาบาลไปหมดเลย
<laughs> โอ้โหเจ๊วันนี้มาเต้นเหรอไม่เฝ้าป้อมเหรอคะ ขอมาอยู่ตรงนี้วันหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวฉันกลับไปเฝ้าป้อมใหม่นะเธอ้
เอ ยพวกฉันเองก็อยากคลายเครียดเหมือนกันนะตำรวจก็อยากคลายเครียดเป็นเหมือนกันนะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยกลับไปอยู่เวรใหม่นะ
เฮ้ยมานีเต้นดีๆดิ
ชึบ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 มันนี่สนุกมากเลยค่ะวันนี้เขาไม่วิ่งรถ1 วันไม่อันตรายนะคะ
โอ้โหแม้แต่จอร์จกับมานีก็ไม่ไปเล่นสวนสาธารณะแล้วมาเล่นน้ำแทน
เฮ้ยนี่อ้อยนี่นะ
<laughs> อ้อยก็มาด้วยเหรอ
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้พวกเรามาเต้นในวันสงกรานต์แล้วก็มาเล่นน้ำด้วยกันดีกว่า
โอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยเย็นชุ่มฉ่ำ
โอ้เย็นมากเลยนี่กลางสีแยกนี่ถ้าไม่มีรถนี่ก็ปลอดภัยดีเหมือนกันนะจึบจึบอะจึบจึบจึบ
นี่ดูฉันเต้นดิอย่างเท่เลยเห็นเปล่า
อ๋อพวกเป้งนายเต้นเท่มากเลยโบ้ก็เต้นเท่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย
บู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า
ลืมอะไรพี่ฝน
เราลืมชวนแก๊งเรามาเต้นด้วยอ่ะ
แก๊งไหนอีกอะ
เอาแก๊งของพวกเราไงลูกน้องเราอ่ะ
นี่จะไปชวนมาจริงเหรอ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาชวน <laughs> ค่อยชวนก็แล้วกัน
ป่านนี้ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
อ๋อไม่ไปหรอกก็เฝ้าบริษัทสีลุงอยู่อ่ะ
ฮะยังเป็นบริษัทสีลุงอยู่อีกเหรอ
ก็แง่อยู่แล้วก็พี่ฝนทำบริษัทสีลุงเอาไว้นี่นา
ตั้งแต่ยกให้ก็ไปทำเป็นสีชมพูมั่งสีลุงมั่ง
อะจึบจึบอะจึบจึบจึบเดี๋ยวเต้นให้ครบทุกแยกก่อนฮึบจึบอะจึบจึบจึบ
เฮ้ยฉันตามไม่ทันเลยรอจอดนี้
รอก่อนดิอะไรเหลายองฮี
เนี่ยฉันเต้นตามไม่ทันเลยนะ
เต้นตามไม่ทันเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มาเร็วเข้าตรงนี้มีน้ำให้เราเล่นเป็นสีสีสายลุงน่ะสนุกสุดยอดไปเลยอ่ะ
บูบูบู
วันสงกรานต์นี่สนุกดีเหมือนกันนะแต่ยังไงซะเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังอันตรายกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วอย่าสาดน้ำใส่รถเครื่องนะครับอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยมันใช่หน้าที่ฉันไหมเนี่ย
เอาปุ๊กปิ๊กเต้นให้มันหยดติ๋งไปเลย
เปลี่ยนเพลงได้หรือเปล่า
ฮะให้เปลี่ยนเพลงอีกงั้นเหรอ
ใช่แล้วอยากเปลี่ยนเพลงมั่งอ่ะ
อ๋อโบก็เต้นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ดูสเต็ปตะก่อนเท้าไฟแลบเลยนี่ปื๊บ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 
เปิบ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 
เอาล่ะวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปจริงๆก่อนแล้วนะ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย